สำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นนำเกษตรกรรุ่นใหม่ดูงานแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรและแลกเปลี่ยนความรู้กับเกษตรกรรุ่นใหม่ในจังหวัดมหาสารคามค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามนำโดยนางสาวฉลองศรีสมลือแสน นักวิชาการส่งเสริมการเกษตรพร้อมด้วยเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จังหวัดมหาสารคามได้ให้การต้อนรับคณะดูงานจากจังหวัดขอนแก่นในการอบรมเพิ่มศักยภาพการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดขอนแก่นจัดขึ้นภายใต้โครงการพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ประจำปีงบประมาณ 2563 เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ปรับแนวคิดและสร้างเสริมกระบวนการทำงานของศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่และเครือข่าย Young Smart Farmer พร้อมทั้งเชื่อมโยงเครือข่ายในชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงโดยได้นำเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer จังหวัดขอนแก่นจำนวน 27 คนดูงานไร่พารวยและสวนฮักเกษตรโดยเห็นว่าสถานที่ดังกล่าวเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสมต่อกระบวนการเรียนรู้ของเกษตรกรกลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้และเชื่อมโยงเครือข่ายเกษตรกรรุ่นใหม่สำหรับไร่พารวยมหาสารคามตั้งอยู่ที่บ้านนนตาลหมู่ที่ 19 ตำบลท่าสองคอน อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม เจ้าของคือนายธนาพัฒน์เที่ยงพัก Young Smart Farmer จังหวัดมหาสารคาม เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่ที่หันมาทำเกษตรแบบผสมผสาน โดยเป็นเกษตรอินทรีย์ที่ไม่ใช้สารเคมีใดๆ มีการจัดสรรพื้นที่ปลูกข้าว ปลูกพืชผักสวนครัวและเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีสถานที่ในการผลิตไวน์ซึ่งนำผลผลิตของตนเองและจากเครือข่ายมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าและเป็นผลิตภัณฑ์เด่นของไร่พารวย นายธนาพัฒน์เที่ยงพักเกษตรกรรุ่นใหม่และก็เป็นเจ้าของไร่พารวยได้มีการจัดการพื้นที่นำมาต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรโดยได้รับงบประมาณจากสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามในการทำสะพานไม้ไผ่และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงามส่วนสวนฮักเกษตรตั้งอยู่ที่บ้านยางสินชัยหมู่ที่ 3 ตำบลเหล่าอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามโดยมีนางสาวรัศมีข้อสกุลเป็นเจ้าของสวนและก็เป็นอีกหนึ่งเกษตรกรรุ่นใหม่ Young Smart Farmer ของจังหวัดมหาสารคามโดยพืชหลักที่ปลูกคือกระเจียวหวานและปทุมมาโดยเฉพาะกระเจียวหวานนับเป็นพืชหลักที่ทำรายได้ให้กับสวนฮักเกษตรจากการเก็บดอกขายทั้งปลีกและส่งนอกจากนี้ยังมีการเพาะพันธุ์ต้นกระเจียวหวานจำหน่ายที่สวนและขายผ่านตลาดออนไลน์ปัจจุบันมีลูกค้าให้ความสนใจมาซื้อพันธุ์กระเจียวหวานถึงที่และสั่งซื้อผ่านตลาดออนไลน์อย่างต่อเนื่องค่ะ